สำหรับวิตามินดูแลผิวนะที่ love love เลยนะตัวหนึ่งที่แบบว่าลองมาได้สักพักแล้วก็รู้สึกว่า love ดีนะคะก็คือจะเป็นตัว NUCERA กินมาได้ประมาณแบบเดือนหนึ่งละนะคะแล้วก็โอเคสำหรับคนที่แบบมีปัญหาผิวอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะมากเพราะว่าเขาแบบแก้ไขปัญหาผิวอะอย่างแท้ true จริงๆนะคะเขาจะเป็น2ตัว มีน้อง NUCERA สีม่วงแล้วก็สีส้มนะคะแต่ละตัวเนี่ยช่วยอะไรยังไงบ้างนะคะสีม่วงเนี่ยสารสกัดหลักเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเซราไวท์นะคะที่เป็นแบบจมูกข้าวญี่ปุ่น แล้วก็สารสกัดหลักๆทั้งหมดเนี่ยนำเข้าหมดเลยพรีเมียมนะคะก็คือไว้วางใจได้นะคะคือดิมทานอยู่2ตัวนี้คู่กันสีม่วงเนี่ยทานไป3วันเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบผิวแบบลื่นขึ้นรู้สึกว่ามันเนียนๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าทานอย่างต่อเนื่องประมาณแบบ เดือนนึงอะจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันฉ่ำมัน glow ขึ้นใสขึ้นแล้วที่สำคัญอะที่ feel it มากๆนะช่วงเนี้ยที่ผ่านมาดิมนอนดึกมากเพราะว่างานเยอะมากเลยนะ รูขุมขนมันไม่มา รูขุมขนมันแบบมันไม่ขยายอะก็คือรู้สึกว่ากระชับมากขึ้นแล้วที่เนี้ยทำให้การแต่งหน้า หรือรอยสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจางไวขึ้นเราก็จะไม่ต้องแบบโบกเยอะอะคือดิมจะเป็นคนที่ไม่ชอบการแต่งหน้าที่แบบที่ปกปิดอะไรเยอะๆแน่นๆอะเพราะว่าอะไรเบาๆที่ดูเป็นงานผิวอะมันจะดูสวยที่สุดรู้สึกว่าผิวมันโกลว์ขึ้นอะมันฉ่ำมันใสมันวาวขึ้นแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าผิวสุขภาพดีผิวสุขภาพดีคือมันต้องเป็นผิวที่มันดูแบบเลือดฝาดอะเธอเข้าใจไหมบางคนถามเฮ้ยผิวแก้วผิวใสอะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันคือเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละมันคืออย่างเงี้ย ซึ่ง2ตัวเนี้ยควรจะทานคู่กันคือสีม่วงที่บอกว่าช่วยเรื่องผิวใสผิวโกผิวฉ่ำผิววาวใช่ไหมลดความหมองคล้ำแล้วสีส้มอ่ะคือวิตซีที่สกัดจาก acerola cherry ซึ่งเขาจะต้องทานคู่กันคือการทานวิตซีควบคู่ไปด้วยเนี่ยทำให้การดูดซึมอ่ะดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแล้วการทานวิตามินซีดิมบอกเลยว่าช่วยเรื่องภูมิแพ้ไปด้วยคือตอนเมื่อก่อนตื่นมาตอนเช้าๆอ่ะดิมจะเป็นคนที่เหมือนแบบใต้ตาค้ำอ่ะนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะต้องแบบว่าฮัดชิวต้องแบบจามอะไรเงี้ยการทานวิตซีช่วยเรื่องภูมิแพ้ของดิฉันด้วยแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบว่าผิวดีด้วยอะนะคะก็จัดว่าเป็น2ตัวที่ดิมทานแล้วรู้สึกว่าโอเค อ่ะแล้วก็ในราคาที่ไม่รุนแรงเกินไปทุกคนจับต้องได้ในสารสกัดที่พรีเมียมขนาดเนี้ย1กระปุกเขาจะมี30เม็ดนะคะคือสำหรับดิมอะดิมทานแค่ตอนเช้าวันละเม็ดคนที่มีปัญหาผิวแบบหนักๆชัดเจนเนี่ยจะทานวันละ2เม็ดก็ได้เช้าก่อนนอนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะซึ่งดิมว่าโอเคสำหรับการดูแลผิวแบบ inside out การมีผิวที่ดีก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า happy คือมันแบบมันคือชนะเลิศอะมันคือทำให้การใช้ชีวิตอะมันง่ายขึ้นทำให้แบบเรามั่นใจเราแบบเฮ้ยสู้กล้องถ่ายอะไรก็สวยอะนะคะ